เอาสักหน่อยไหม เอาอยู่ไหนคุณนาย
เดี๋ยวก่อน วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่าครับ
ตอนนี้เราอยู่ที่อุทยานแห่งชาติธารโบกขรณ
อ่าใช่แต่คือจริงๆมันอยู่ในช่วงโควิดแต่ว่าอันเนี้ยไม่
ี เขาเพิ่งเปิด
เออมันไม่มีคนเราก็เลยน้องก็เลยไม่ได้ใส่หน้ากาก
ใช่เขาเพิ่งเปิด
นี่พี่ใส่หน้ากากนี่
เขาเพิ่งเปิดไง
อ่า
มานี่แบบครึ้มมาเลยอ่ะ
น้ำ
เหมือนฝนจะตกอีกรอบแล้วน้ำแดงแจ๋เลย
<laughs> น้ำแดง
เดี๋ยวไปตรงนู้นจะเห็น
น้ำแดงเปรต
เออเดี๋ยวตรงนู้นจะเห็นว่าน้ำแดง มันยังมีร่องรอยแบบว่าน้ำท่วมมาบนทางเลยอ่ะ
อืม ใช่เนี่ยอืม
เนี่ย
เนี่ยเดินไปทางนี้ก็ได้นะ ก็จะมีทาง
เห็นเห็นเห็นน้ำไหม
ฮะ
ตรงนั้นจะเห็นน้ำ
เห็นนี่นะ เนี่ยมันก็จะมีแบบ ทางเดินนู้นจริงๆตรงนู้นน่ะเมื่อกี้ไม่ได้ถ่ายก็จะเป็นทางที่แบบน้ำไหลออกมาจาก ภูเขา อ่าแล้วก็เนี่ยเห็นไหม สภาพโคลนเนี่ยยังมีอยู่เลย คือเรามาตอนที่แบบ เนี่ยน้ำแดงแปรด น้ำแดงนะครับ เนี่ย